สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การสำรวจข้อมูลเชิงลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ หลายคนคงคุ้นเคยกันดีค่ะ คือภาพนักเรียนนักศึกษาที่ เหมือนจะสนใจหน้าจอสมาร์ทโฟน มากกว่าสิ่งที่ครูสอนในห้องเรียน ซึ่งก็นะคะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันส่งผลต่อสมาธิต่อการเรียนรู้พอสมควรเลยค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันดูค่ะว่ามันมีมุมมองอะไรบ้าง แล้วก็ลองพิจารณาดูว่าเทคโนโลยีอย่าง AR Augmented Reality นะคะ โดยเฉพาะตัว Spark AR เนี่ย มันพอจะเป็นเครื่องมือเชื่อมการเรียนรู้เข้ากับอุปกรณ์ที่อยู่ในมือนักเรียนอยู่แล้วได้จริงไหม แล้วจะทำยังไง
ครับ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความทางวิชาการนะครับ แล้วก็มีข้อคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเลย ที่มองปัญหาเรื่องมือถือในโรงเรียนเนี่ยจากหลาย ๆ มุมมองเลยครับ ทั้งเรื่องสมาธิสุขภาพ แล้วก็ไปถึงแนวคิดเรื่องการเอาเทคโนโลยีอย่าง AR มาใช้ เพื่อสร้างประสบการณ์เรียนรู้แบบใหม่ ๆ ที่อาจจะตอบโจทย์คนรุ่นนี้ได้ดีขึ้นครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการลองกลั่นกรองมุมมองต่างๆ เหล่านี้ดู เพื่อให้เห็นภาพรวมข้อดีข้อเสีย ของการมีสมาร์ทโฟนในห้องเรียนให้ชัดขึ้น แล้วก็มาสำรวจกันค่ะว่า Spark AR ที่ว่าเนี่ยมันมีศักยภาพแค่ไหนที่จะเปลี่ยนสิ่งที่ อาจจะดูเหมือนเป็นสิ่งรบกวน ให้กลายเป็นเครื่องมือการเรียนรู้ที่น่าสนใจ โดยเราจะอิงกับแนวคิดที่เรียกว่า Connectivism หรือทฤษฎีการเชื่อมโยงความรู้ด้วยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวปัญหาที่เห็นได้ชัดๆก่อนเลยนะคะ ก็คือสมาร์ทโฟนในห้องเรียนเนี่ยถูกมองว่าเป็นตัวดึงความสนใจชั้นดีเลยทำให้สมาธิของผู้เรียน หลุดไปจากบทเรียนง่ายๆเลยค่ะ
ครับ ประเด็นนี้เป็นที่ยอมรับกันกว้างขวางเลยครับ อย่างมุมมองของคุณกาวิน วิลเลียมสัน อดีตรัฐมนตรีศึกษาอังกฤษนะครับ ท่านก็เคยให้ทัศนะไว้ว่า ปัญหามันไม่ใช่แค่เรื่องสมาธิที่ลดลงนะ แต่การใช้มากไปหรือใช้ผิดวิธีเนี่ย มันส่งผลต่อสุขภาพจิต แล้วก็ พัฒนาการทางร่างกายของเด็กด้วย ซึ่งอันนี้ก็น่ากังวลไม่น้อยเลยครับ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีอีกมุมมองหนึ่งเหมือนกันนะคะ อย่างของอาจารย์สุภัทรดาเปล่งแสงจากนิติศาสตร์มอ ท่านก็ชี้ว่าถ้ามองอีกด้านหนึ่งเนี่ยสมาร์ทโฟนมันก็เป็นเครื่องมือหาข้อมูลได้ เป็นเครื่องมือเรียนรู้ที่มีประโยชน์ได้เหมือนกันนะ ถ้าเราใช้เป็นใช้ให้ถูกวิธีมีประสิทธิภาพ คือปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องอย่างเดียว แต่เป็นการใช้งานที่แบบว่าขาดสมดุลมากกว่า อาจารย์ท่านยังตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่า แม้บ้านเราจะยังไม่มีกฎหมายห้ามใช้จริงจังในโรงเรียน แต่ก็ถึงเวลาที่ควรจะพิจารณาผลกระทบให้รอบด้านชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียกันแบบไม่ลำเอียง เพื่อหาทางที่มันดีที่สุดสำหรับเด็กๆค่ะ
ครับ ตรงนี้ทำให้เห็นภาพชัดชื่นเลยนะครับว่า สมาร์ทโฟนมันไม่ได้มีแต่ข้อเสียอย่างเดียว มันมีศักยภาพมีประโยชน์ซ่อนอยู่ด้วย การจะบอกว่ามันเป็นผู้ร้ายหรือผู้ช่วยเนี่ย มันก็คงขึ้นอยู่กับบริบทแล้วก็การออกแบบการใช้งานมากกว่า ปัจจัยสำคัญอาจจะไม่ใช่การห้ามไปเลย แต่อยู่ที่ว่าเราจะออกแบบสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ยังไง ออกแบบกิจกรรมยังไง รวมถึงการเลือกเทคโนโลยีมาใช้ ว่าจะดึงข้อดีออกมาแล้วลดข้อเสียได้ยังไงมากกว่าครับ
ถ้าอย่างนั้นลองมองผ่านมุมของทฤษฎีการเรียนรู้ดูบ้างไหมคะ มีแนวคิดหนึ่งที่น่าจะช่วยให้เราเข้าใจบริบทนี้ได้ดีขึ้น ก็คือ Connectivism หรือทฤษฎีการเชื่อมโยงความรู้ ที่เมื่อกี้เราพูดถึงกันไปแวบหนึ่ง แนวคิดนี้มองว่าการเรียนรู้ยุคดิจิทัลเนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนหรือในตำราแล้ว แต่มันเกิดขึ้นผ่านการเชื่อมต่อการไหลเวียนของข้อมูลในเครือข่ายต่างๆ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ค่ะ
ใช่เลยครับ Connectivism เนี่ยเขาไม่ได้มองว่าความรู้เป็นสิ่งที่ต้องแบบว่า ตักใส่สมองผู้เรียน แต่เป็นกระบวนการที่เราสร้างเครือข่ายข้อมูลส่วนตัวขึ้นมา แล้วความสามารถในการเข้าถึง ดึงข้อมูลจากเครือข่ายนั้นๆ มาใช้เมื่อเราต้องการต่างหาก คือหัวใจสำคัญ มันเน้นเรื่องการเชื่อมโยงข้อมูล การมองเห็นรูปแบบ แล้วก็การตัดสินใจเลือกข้อมูลที่ใช่จากแหล่งที่มันหลากหลาย ซึ่งจะต่างจากทฤษฎีเรียนรู้แบบเดิมๆที่จะเน้นการจำเนื้อหาเป็นหลักครับ
อ๋อค่ะ แล้วทฤษฎีนี้มันมาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสมาร์ทโฟนในโรงเรียนที่เราคุยกันอยู่ได้ยังไงคะ
เกี่ยวโดยตรงเลยครับ คือในห้องเรียนแบบเดิมๆเนี่ย สิ่งเร้าที่อาจารย์อยากให้นักเรียนสนใจ คือเนื้อหาบนกระดานหรือในหนังสือใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริง สิ่งเร้าที่มันแบบว่าทรงพลังกว่าสำหรับนักเรียนหลายๆ คน คือเนื้อหาบนหน้าจอมือถือที่เขากำลังสนใจอยู่ Connectivism เนี่ยมันก็กระตุ้นให้เราตั้งคำถามครับว่า แทนที่เราจะพยายามดึงนักเรียนออกจากเครือข่ายที่เขาสนใจเนี่ย เราจะแทรกหรือผสานบทเรียนของเราเข้าไปในเครือข่ายนั้นเลยได้ไหม ทำยังไงให้เนื้อหาการเรียนของเรากลายเป็นโหนด หรือจุดเชื่อมต่อหนึ่งที่น่าสนใจในเครือข่ายข้อมูลที่นักเรียนกำลังท่องไปอยู่
โห เป็นมุมมองที่เปลี่ยนวิธีคิดไปเลยนะคะ จากที่เคยมองว่าสมาร์ทโฟนเป็นคู่แข่งของการเรียนรู้ ก็เปลี่ยนมาเป็นการหาทางร่วมมือหรือใช้ประโยชน์จากมันแทน ซึ่งก็นำเรามาสู่ทางออกที่เป็นไปได้ที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นๆเลยก็คือเทคโนโลยี AR หรือ Augmented Reality นี่เองค่ะ
ถูกต้องครับ AR หรือเทคโนโลยีผสานโลกจริงเข้ากับโลกเสมือนเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆเลย ไม่ใช่แค่ในวงการตลาด หรือประชาสัมพันธ์นะครับ แต่ในแวดวงการศึกษาก็เริ่มสนใจกันมากขึ้น เพราะมันเปิดมิติการรับรู้ใหม่ๆทำให้เห็นภาพที่มันเป็นนามธรรมได้ชัดขึ้น หรือว่าให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับวัตถุเสมือนจริงได้โดยตรงเลยครับ
ค่ะ แล้วแพลตฟอร์มที่น่าสนใจเป็นพิเศษในเรื่องนี้ก็คือ Spark AR Studio ใช่ไหมคะ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไร แล้วทำไมถึงน่าสนใจเป็นพิเศษ
ครับ Spark AR Studio เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ Meta หรือบริษัทแม่ของ Facebook กับ Instagram ก็พัฒนาขึ้นมาครับ จุดเด่นของมันเลยคือ มันทำให้ใครๆก็สร้างฟิลเตอร์ หรือพวกเอฟเฟกต์ AR ของตัวเองได้ค่อนข้างง่าย เพื่อเอาไปใช้บน Facebook กับ Instagram ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ นักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่คุ้นเคย ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวัน ความง่ายในการสร้างแล้วก็แชร์ต่อได้ง่ายนี่แหละครับ คือจุดแข็งสำคัญที่ทำให้มันมีศักยภาพที่จะเอามาประยุกต์ใช้กับการศึกษาได้ครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วฟิลเตอร์จาก Spark AR ที่ว่านี่มันมีรูปแบบไหนบ้างคะที่พอจะเอามาปรับใช้กับการเรียนการสอนได้จริงๆ
มีหลายแบบเลยครับ แต่ถ้าจะยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆเลยเนี่ย ก็จะมีอยู่ 2 ประเภทหลักๆ ที่น่าสนใจมากสำหรับการศึกษาครับ ประเภทแรกเรียกว่าฟิลเตอร์แบบทดสอบหรือ the quiz filter ฟิลเตอร์แบบนี้เนี่ย มันจะเปิดให้คนสร้างสามารถออกแบบคำถามคำตอบแบบโต้ตอบได้เลย อาจจะเป็นคำถามแบบเลือกตอบ choice กขคงออะไรแบบนี้ หรือจะเป็นจริงเท็จก็ได้ คนใช้ก็แค่เปิดกล้องหน้า แล้วก็อาจจะเอียงหน้าซ้ายขวาหรือกระพริบตาเพื่อเลือกคำตอบ มันเปลี่ยนการทำแบบทดสอบ หรือการทบทวนบทเรียนที่อาจจะดูน่าเบื่อ ให้กลายเป็นกิจกรรมที่แบบว่าสนุกขึ้นแล้วก็มีส่วนร่วมมากขึ้น อย่างที่เห็นตัวอย่างที่มทรกรุงเทพเขาลองใช้กัน นักศึกษาก็ดูสนุกกับการทำควิสท้ายคาบผ่านฟิลเตอร์แบบนี้นะครับ
โอ้ฟังดูน่าสนุกจังเลยค่ะ เปลี่ยนการสอบย่อยให้เหมือนเล่นเกมไปเลย แต่เอ๊ะ การทำแบบทดสอบเป็นฟิลเตอร์สนุกสนุกแบบนี้ มันจะไม่ลดทอนความสำคัญของการวัดผล หรือทำให้นักเรียนมองว่าการเรียนเป็นแค่เกมขาดความจริงจังไปหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือแน่นอนว่า Quiz Filter เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับการประเมินผลที่เป็นทางการมาก ๆ ที่ต้องการความเข้มงวด แต่จุดแข็งของมันเนี่ยอยู่ที่การเป็นเครื่องมือทบทวนความรู้ หรือที่เรียกว่า formative assessment นะครับ หรือใช้กระตุ้นการมีส่วนร่วมในห้องเรียนมากกว่า การที่นักเรียนได้ลองเรียกคืนข้อมูลหรือ retrieval practice ผ่านกิจกรรมที่สนุกๆ แบบนี้ซ้ำๆ มันช่วยสร้างความจำระยะยาวหรือ long term memory ได้ดีนะครับ โดยที่ไม่รู้สึกกดดัน แล้วพอมันทำบนแพลตฟอร์มโซเชียลที่เขาใช้กันอยู่แล้วเนี่ย มันก็ยิ่งลดกำแพงทางใจลงไปอีกครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้เป็นเครื่องมือเสริมไม่ได้ใช้แทนการประเมินหลักไปเลย แล้วฟิลเตอร์อีกประเภทล่ะคะที่บอกว่าน่าสนใจเหมือนกัน
ความจริง หรือ the real world filter ครับ ฟิลเตอร์แบบนี้จะใช้กล้องหลังของมือถือ เพื่อวางวัตถุสามมิติเสมือนจริง ลงไปในสภาพแวดล้อมจริงที่เราอยู่ณตอนนั้นเลย ลองนึกภาพตามไหมครับ เช่น เรียนเรื่องกายวิภาค และเราสามารถวางโมเดลหัวใจสามมิติลงบนโต๊ะตรงหน้าได้เลย หมุนดูได้รอบทิศ ซูมเข้าไปดูรายละเอียดอย่างลิ้นหัวใจอะไรแบบนี้ หรือเรียนประวัติศาสตร์ก็วางโมเดลจำลองโบราณสถาน ลงในห้องเรียนได้เลย ฟิลเตอร์แบบนี้มันช่วยให้ผู้เรียนได้สัมผัส ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเนื้อหา ในรูปแบบที่มันสมจริง จับต้องได้ มากกว่าแค่ดูภาพสองมิติในหนังสือหรือบนจอครับ
โห อันนี้น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ มันเปลี่ยนวิธีนำเสนอเนื้อหาไปเลยนะคะ ทำให้เรื่องที่อาจจะซับซ้อนหรือเป็นนามธรรม กลายเป็นสิ่งที่แบบว่าจับต้องได้สำรวจเองได้ แล้วการสร้างฟิลเตอร์แบบนี้มันยากไหมคะสำหรับคุณครูหรือนักเทคโนโลยีการศึกษา
ตัว Spark AR Studio เนี่ยเขาออกแบบมาให้ใช้ง่ายพอสมควรนะครับ แม้ว่าอาจจะต้องเรียนรู้บ้างในช่วงแรก แต่ก็มีเครื่องมือมีเทมเพลตสำเร็จรูปให้เลือกใช้เยอะอยู่ การสร้าง Real World Filter เนี่ยอาจจะต้องมีทักษะเรื่องการจัดการโมเดล 3 มิติบ้าง ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีแหล่งดาวน์โหลดโมเดลทั้งฟรีทั้งเสียเงินเยอะแยะเลยครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่มันดื่มด่ำหรือ immersive ได้จริง ๆ ซึ่งมันช่วยกระตุ้นความสนใจความอยากรู้ แล้วก็ทำให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาในมิติที่ลึกขึ้นด้วยครับ
แสดงว่าทั้ง Quiz Filter แล้วก็ Real World Filter เนี่ย ต่างก็มีจุดเด่นในการเอาไปใช้เพื่อการศึกษาที่ต่างกันไปนะคะ
ถูกต้องครับ Quiz Filter จะเน้นเรื่องการทบทวนความรู้ การมีส่วนร่วม ความสนุก ส่วน Real World Filter จะเน้นการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งผ่านประสบการณ์ที่สมจริง การมีปฏิสัมพันธ์กับวัตถุเสมือนจริง แต่สิ่งที่ทั้งสองแบบทำได้เหมือนกัน คือการดึงดูดความสนใจของผู้เรียน โดยใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์ม คือโซเชียลมีเดียและอุปกรณ์ คือสมาร์ทโฟน ที่พวกเขาคุ้นเคยใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันครับ
นี่คือการนำหลักการของ Connectivism มาปรับใช้อย่างเป็นรูปธรรมเลยใช่ไหมคะ คือแทนที่จะพยายามไปสู้กับสิ่งเร้าบนหน้าจอ ก็หาวิธีผสานเนื้อหาการเรียนรู้ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งเร้านั้นๆไปเลย
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนกระบวนทัศน์เลย จากที่มองเทคโนโลยีส่วนตัวเป็นอุปสรรค ก็หันมามองหาโอกาสในการใช้เทคโนโลยีนั่นแหละ เป็นเครื่องมือส่งเสริมการเรียนรู้ซะเอง Connectivism ยังบอกด้วยนะครับว่า ความรู้ไม่ได้อยู่ในหัวคนคนเดียว แต่อยู่ในเครือข่าย และความสามารถในการหา การรักษาความเชื่อมโยงนั้นสำคัญ ซึ่ง Spark AR ก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้เหมือนกัน พอนสสร้างหรือแชร์ฟิลเตอร์กันเนี่ย พวกเขาก็กำลังสร้าง และก็เสริมความแข็งแรงให้เครือข่ายความรู้นั้นด้วยตัวเอง ผ่านโซเชียลมีเดียครับ
การใช้วิธีนี้ดูจะเป็นแนวทางที่เข้าถึงผู้เรียนยุคดิจิทัลได้ดีกว่าการพยายามไปจำกัดหรือห้ามใช้สมาร์ทโฟนในห้องเรียนนะคะ เพราะมันสอดคล้องกับพฤติกรรมความสนใจตามธรรมชาติของเขามากกว่า
คือการส่งเสริมให้ผู้เรียนคุ้นเคย แล้วก็สามารถใช้เครื่องมือดิจิทัลอย่าง AR หรือแพลตฟอร์มต่างๆ ได้คล่องแคล่วเนี่ย มันยังเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเรียนต่อในระดับสูงขึ้น หรือจะทำงานในอนาคต ซึ่งล้วนต้องอาศัยความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่หลากหลาย ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ การเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือเหล่านี้อย่างสร้างสรรค์มีประสิทธิภาพ ก็เลยเป็นประโยชน์ในระยะยาวครับ
เข้าใจเลยค่ะ งั้นก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้ ดิฉันขอสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้สำรวจกันมาอีกครั้งนะคะ เราเริ่มจากความท้าทายเรื่องสมาร์ทโฟนในห้องเรียน ซึ่งก็มีทั้งมุมที่มองว่ามันเป็นผลเสียต่อสมาธิสุขภาพ และมุมที่เห็นว่ามันก็มีศักยภาพเป็นเครื่องมือช่วยเรียนรู้ได้ถ้าใช้ให้ถูกวิธี จากนั้นเราก็เชื่อมโยงเรื่องนี้กับทฤษฎี Connectivism ที่บอกว่าการเรียนรู้ยุคนี้คือการสร้างและเข้าถึงเครือข่ายข้อมูล ซึ่งนำไปสู่แนวคิดแก้ปัญหาโดยใช้เทคโนโลยี AR โดยเฉพาะ Spark AR บนโซเชียลมีเดีย ผ่านฟิลเตอร์ 2 แบบหลักๆ คือ Quiz Filter สำหรับทบทวนความรู้แบบโต้ตอบสนุกๆ และ Real World Filter สำหรับสร้างประสบการณ์เรียนรู้3มิติที่สมจริง ทั้งหมดนี้ก็เป็นความพยายามที่จะ ผสานบทเรียนเข้ากับพฤติกรรม และความสนใจของผู้เรียนยุคดิจิทัลนั่นเองค่ะ
ครับประเด็นสำคัญที่อยากจะเน้นย้ำปิดท้ายก็คือ การเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อเทคโนโลยีที่ผู้เรียนใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนี้แหละครับ แทนที่จะมองว่าเป็นสิ่งต้องห้าม เป็นศัตรูกับการเรียนรู้ การพยายามทำความเข้าใจแล้วก็หาวิธีนำเทคโนโลยีเหล่านั้น มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อาจจะเป็นแนวทางที่สร้างสรรค์ แล้วก็ยั่งยืนกว่าในการดึงดูดความสนใจและส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กรุ่นใหม่นะครับ การหาวิธีที่ทำให้การเรียนรู้มันสอดคล้องไปกับโลกที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่จริง ๆ น่าจะเป็นกุญแจสำคัญครับ
ค่ะ เป็นข้อสรุปที่ชัดเจนมากเลยค่ะ และเพื่อเป็นการต่อยอดความคิดนะคะ ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับผู้ฟังทุกท่านค่ะ ท่านคิดว่าแนวทางการปรับเนื้อหาและวิธีการสอนให้เข้ากับแพลตฟอร์มและเครื่องมือที่ผู้เรียนใช้เป็นประจำอยู่แล้ว เช่นโซเชียลมีเดียหรือเกมเนี่ย อาจจะมีประสิทธิภาพในระยะยาวมากกว่าความพยายามที่จะไปจำกัดหรือควบคุมการใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นหรือเปล่าคะ แล้วนอกเหนือจาก AR บน Facebook หรือ Instagram แล้วเนี่ย ยังมีเทคโนโลยีใกล้ตัวอื่นๆ อีกบ้างไหมคะ ที่เราอาจจะมองข้ามไป แต่สามารถนำมาดัดแปลงเพื่อสร้างสรรค์ประสบการณ์การเรียนรู้ที่น่าสนใจและแปลกใหม่ได้ ลองนำคำถามเหล่านี้กลับไปขบคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ